สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมบาสอีกแล้วนะครับ ก็ หลังจากห่างหายไปนานเนี่ย หลังจาก Q&A นะครับ ก็วันนี้ผม ได้กลับมานะครับ ก็ จะมาทำคลิปการเล่นไหล่ครับผม เนื่องจากมีหลายๆคนนะครับ บอกมาว่าเนี่ย ผมนะครับทำลงแต่คลิปเล่นอกเล่นหลังนะครับ ไม่เห็นมีคลิปเล่นไหล่แบบเต็มๆสักทีเลย ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมเล่นไหล่พอดี ก็เลยมาทำคลิปเล่นไหล่ครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ ผมนะครับ <coughs> เหลืออีกประมาณ 18 อาทิตย์นะครับ ก่อนจะไปเอ้ย19 อาทิตย์รวมอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปแข่ง ที่เกาหลีครับผม ก็เป็นรายการ Mr. Olympia Amateur นะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการกินนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะกินข้าวนะครับ 2 กิโลกรัมนะครับ ต่อวัน ส่วนเนื้อเนี่ย จะอยู่ที่ 8 ขีดนะครับ ซึ่ง ตกอยู่ที่ 1 กรัมต่อ 1 น้ำหนักตัว 1 ปอนด์นะครับ ส่วนข้าวเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 ปอนด์นะครับ เพื่อเป็นการ clean bulk ไปก่อนนะครับ ก่อนทำการ cutting นะครับ ก็หลักๆก็แค่นี้นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารเช้านะครับ มื้อแรกนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ อาหารเสริมยังไม่มีนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเล่นไหล่เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงยิมแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นท่า overhead press นะครับ หรือว่า military press นะครับ เราก็จะวอร์มบาร์เปล่าก่อน แล้วก็จะค่อยๆไต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปนะครับ เราก็จะเล่น เดี๋ยวจะถ่าย เซตจริงให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปวอร์มกันก่อน โอเค
นี่วอร์มนะครับ
ทีนี้วอร์มเซตแรกครับ โอเค ขึ้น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  มา up โอเค ขึ้น โอเค working set เซตแรกนะครับ shoulder press 100 กิโล มา โอเคเหนื่อยวะ โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เป็นเซตสุดท้ายของท่าแรกครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายทุกๆท่าแต่ว่าแค่1 working set นะครับเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับโอเคเรามาทำเซตสุดท้ายกันเลย โดยแต่ละท่าเนี่ยเราจะทำ3เซตนะครับ เกือบตาย แข่งชอลเดน
ต้องไปเอา
มา
ไม่ได้ต้องเป็นโปร เข้าไป
โปรต้องทำไง
ก็นี่เขาไปแข่ง
ไปงานคอนเสิร์ต อะไรบางงานที่แจก ปีอะไรอย่างเงี้ย
เบา
ไม่อยากจะล็อกมือมันไว้ แต่มันก็ไป
โอ้ยเหนื่อย เหลือไว้แผ่นหนึ่ง เป็นอนุสรณ์สถาน เดี๋ยวโหดเกิน มาบอส เฮ้ย โอ้เอาด้วยเว้ย ตอนนั้นเชิดอกตอนนั้นเชิดอก เออดี ข้อศอกขึ้นมา นั่นแหละ ปึ๊บ เออ เป็นไง
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องนะ โอเคเพื่อนๆกลับมาแล้วนะครับสำหรับ การเล่นไหล่นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมก็เล่นไปถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะ10ท่าได้นะครับที่ ผมได้เล่นไปก็หลักๆก็จะเป็น press นะครับเป็น press ก่อนนะครับช่วงแรกๆแล้วก็ จะเป็นพวก rest ทีหลังนะครับ ก็จะมีเล่นไหล่หน้าไหล่หลังนะครับตามระเบียบ ก็ ถือว่า เข้มข้นพอสมควรนะครับ train ไป2ชั่วโมง ก็เล่นค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงหลังเนี่ยจะเป็นการ control มากกว่านะครับ ก็พยายามให้ ปั๊มให้ได้มากที่สุดนะครับ <coughs> ซึ่ง ปกติผมเล่นไหล่เนี่ยก็จะเล่นประมาณเนี่ยครับประมาณ8ท่า10ท่า12ท่าแล้วแต่นะครับถ้าวันไหนมีแรงก็10ท่า12ท่านะครับเล่น2ชั่วโมงเพราะว่าปกติเนี่ยผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบเล่นไหล่อยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่ครับบางคนถ้าชอบเล่นอกก็ มันจะมี feeling ที่แบบว่าเฮ้ย วันนี้เล่นอก เราเล่นอกสัก8ท่าอะไรเงี้ยวันนี้เล่นขา4ท่าพออะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนนะครับ ก็แต่ว่าก็ต้องเล่นให้ครบทุกส่วนนะครับเพื่อแบบ ร่างกายมันก็จะได้ balance กันนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นขาเนี่ยครับ ก็ แนะนำนะครับว่าไม่ให้ skip leg day นะครับซึ่งถ้าตัวคุณใหญ่นะครับแล้วก็ขาเล็กเนี่ยจะเป็น chicken leg ได้ครับ <coughs> ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามผมนะครับไม่ว่า จากทาง Instagram หรือว่าจากทาง YouTube นะครับก็ หลังจากที่ผมได้ทำวิดีโอกับโจไปเนี่ยก็ มีหลายคนนะครับเข้ามาติดตามผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อยากจะฝากไว้เรื่องนึงครับก็คือเรื่องวินัยครับ สำหรับ กีฬานี้ นะครับซึ่งผมก็ย้ำตลอดในวิดีโอของผมนะครับว่า วินัยเนี่ยมาอันดับแรกนะครับถ้าคุณอยากจะ ประกวด อยากจะหุ่นดีมีซิกแพคหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็ <coughs> อย่าง ถ้าทุกคนนะครับได้ตามอินสตาแกรมของผมก็จะรู้ว่าผมเนี่ย มีวินัยสูงมากๆเลยครับก็พยายามไม่ให้ตัวเอง อ้วนนะครับพยายาม จะคุมไว้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเรื่อง การกิน แล้วก็ สารอาหารโปรตีนวิตามิน อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การซ้อมนะครับก็ อย่างบางคนเนี่ย ถ้าวันไหนมีธุระเขาก็จะแบบบางคนก็โอ๊ยหยุดซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็พยายามที่จะ หาเวลาไปซ้อมนะครับไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม ซึ่งผมว่าอันนี้มันทำให้ ทำให้ตัวเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะครับ บางคนบอกยุ่งไม่มีเวลาทำกับข้าวไม่มีเวลาอะไรแต่ว่า เอาจริงๆคนเราก็มี24ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยสามารถหาเวลาให้ตัวเองได้อย่างผมเนี่ย อัดวิดีโอไปผมก็ กินข้าวโอ๊ตไปนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมค่อนข้างยุ่งแต่ว่า ก็พยายาม ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับก็ ยังไงก็ฝากเรื่องวินัยไว้ด้วยนะครับ บางคนบอกเล่นมา5ปี10ปีเนี่ย เล่นมานานแล้วแต่ว่าแบบ กล้ามไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทบทวนตัวเองดูนะครับว่าเราเล่นถึงไหมเรากินถึงไหม เรามีโปรแกรมที่ดีหรือเปล่าเราเซตตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ส่วน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำคลิปอะไรเดี๋ยว ค่อยคิดนะครับ <laughs> ก็ไปเจอกันคลิปหน้าส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ